โอเค สวัสดีครับ เราแฟนๆเกม Civilization ทุกท่าน ก็ ตอนนี้นะครับ patch หนึ่งจุดสองจุดสี่ ก็ไลฟ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ patch นี้ไฮไลท์ของเขาเนี่ย ก็จะอยู่ที่การปรับสมดุล Wonder นั่นเองครับ โดยที่ Wonder มากมายนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ list ทั้งหลายนะครับ เยอะมากนะครับ ข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะครับ มีการ nerf มีการ buff นะครับ มีการสลับย้ายที่นะครับใน Tech Tree นะ เนี่ย Wonder ต่างๆ ก็จะแบบว่าถูกบางอย่างที่มัน โอ พี มากๆ มันจะถูกย้ายมา ให้มาสร้างได้ช้าลงนะครับ อย่างอันเนี้ยสุสานฮาริคานัสซัตเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ โดนย้ายมาด้านหลังนะครับ เออเป็น tech ท้ายๆเลยนะของยุคสมัยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มี Wonder หลายๆอย่างนะครับที่ถูกปรับไปนะ เออ แต่ว่าเราจะมาไล่ดูนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ Wonder อย่างเดียวนะครับ เราจะมา อ่านกันนะครับว่า patch นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ update note นะครับ หลักๆก็คือ Wonder นะ มีการสลับที่นะครับ ปรับสมดุลนะ เป็น patch แรกเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อพวก Advisor เนี่ยก็จะมีการปรับ คำเตือนต่างๆ ให้มันแบบว่าไม่ค่อยน่ารำคาญนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Take me there นะครับ ก็คือ ถ้าหากว่า เอ่ออ๋อมันจะมีการปรับนี่ Competing Wonder ครับ Warning ก็คือเป็นคำเตือนว่ามีชาติอื่นๆนะกำลัง สร้าง Wonder นี้เหมือนกับเรานะครับกำลังสร้างแข่งกับเราอยู่นะครับ มันก็จะมีคำเตือนมานะ แล้วก็มีปุ่ม Take me there ด้วยก็คือแบบว่าทำให้เราไปดูได้ว่าเอ้ยบอทมันสร้างถึงไหนแล้วนะครับผมนะแล้วนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Age Transition Improvement นะครับ การข้ามยุคนะก็ต่อไปนะครับ การจับมือเป็นพันธมิตรกันเนี่ยก็จะข้ามยุคไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เฮ้ยพอข้ามยุคปุ๊บปล่อยมือกันเฉยเลยนะครับ ไม่ใช่พันธมิตรกันแล้วนี่ก็ไม่ใช่นะ แล้วก็ เพดานของทองแล้วก็ค่า Influence นะ จะ เพิ่มขึ้นนะครับ เวลาข้ามยุคนะ จะแบบว่าไม่ลดจนใกล้ศูนย์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผม แต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่าค่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อันนี้เขาก็ส่วนใหญ่ก็คือบอกว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะทำตัวมีเหตุมีผลมากขึ้นนะ แล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายของเกมมากขึ้น มีความฉลาดในการ เอ่อเลือกพันธมิตรนะครับ ถ้ามันจะไม่ยอมรับพันธมิตร ถ้าหากว่ามันจะต้องแบบว่ารับไปแล้วมันต้องไปประกาศสงครามกับเพื่อนมันอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่รับนะ เออ นะ ไม่มีอะไรมากครับ เนี่ย แต่ว่าไฮไลท์ของเรื่อง เอ ไอ เนี่ยคือด้านนี้นะ คือเขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยต่อไปมันจะ ตามล่าแบบตั้งใจทำ Victory Project มากขึ้นนะ แล้วก็ตามล่า Wonder มากขึ้น หลังจากที่มันทำ Legacy Path เสร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะ อืม โอเค แล้วก็ เอ ไอ <laughs> จะไม่ค่อยปล่อยเรือไปตายนะครับ ในยุคสำรวจนะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรมากข้ามๆไปนะครับ Camera Improvement นะครับ อันนี้เขาบอกว่ามีการเพิ่มฟังก์ชันอันนี้ผมลองแล้ว มันคือก่อนหน้านี้ถ้าแบบมันจะไม่มีแบบการแพนกล้องโดยแบบเอาเมาส์ไปจี้ที่มุมขอบอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาแล้ว อยู่ในตรงนี้ครับ System นะ Aid Panning ครับ ติ๊กถูกไปปุ๊บ เราก็สังเกตว่าอ่ะมันจะเลื่อนจอให้แหละนะ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้ที่มุมนะครับ ก็ใครชอบก็เปิดได้ครับ ใครไม่ชอบก็ปิดไปนะครับ อย่างผมอะผมไม่ชอบ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันลั่นบ่อยนะครับ เออ ขอปิดดีกว่า เลื่อนเองดีกว่านะครับอ่ะต่อมาหัวข้อต่อมา Diplomacy ครับ ก็ อืม อันนี้อะไรนะ อัปเดต Zero อ๋อ อันนี้แก้ไข Civilopedia เฉยๆนะครับ แล้วก็ Independent ชนชาติอิสระตอนนี้จะปล้นช่องได้แล้ว อืม Are now only able to pirate a tile within the range of your unit that has no enemy unit ก็คือจะปล้นได้เฉพาะช่องที่ไม่มีศัตรูนะ อืม โอเค Leader now receive the correct amount of support when a surprise war is declared อ๋อ แก้บั๊กนะครับ แก้บั๊ก war support นะ เมื่อก่อนอาจจะได้มากเกินไปหรือน้อยเกินไปอะไรอย่างงี้นะ Economy อืม ก็มีการปรับ balance นั่นเองครับ จริงๆนะ patch นี้นะ เออ อันนี้ก็ปรับ balance Wonder นะ Brihadisvara Temple no longer fail to provide happiness bonus อืม ก็คือจะแก้ อันนี้แก้บั๊กเฉยๆนะ ก็คือต้องได้ happiness ด้วยเวลาสร้างข้าง Navigable River ใน Modern Age เนาะ อืม ก็คือเมื่อก่อนเหมือนว่ามันจะส่งผลแค่ยุคที่สร้างมันขึ้นมานะ Modern Age ไม่มีอะไรเงี้ย พอตอนนี้คือมีแล้ว อ่ะ ไม่ได้มีอะไรมากครับ อืม Military ส่วนใหญ่เป็นการแก้บั๊กนะ เออ แก้บั๊กแล้วก็ทำให้เกม smooth ขึ้นนะ อย่างเช่นแบบว่า เวลาข้ามยุคเงี้ย ถ้า unit กำลังเสริมทัพไปยัง commander เนี่ย พอข้ามยุคมาก็ไปถึงเลยทันทีนะ อืม Seal Commander อืม มีการปรับ balance อะไรเล็กน้อยครับ ไม่ได้ส่งผลอะไรมาก เออ Scorched Earth Scorched Earth ใช้ไม่ได้ ถ้าว่าไม่มีอะไรให้ปล้นแล้ว อ่า ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับ balance นะครับ อืม โอเค เรามาดูหัวข้อหลักของรอบนี้กันดีกว่านะ ก็คือการปรับ balance ของ Wonder นะครับผม ก็มาดูกัน อันนี้ผมไม่มีนะ ผมอาจจะขอข้ามไปนะครับ Corners of the World Wonder Bisra นะ อันนี้ก็ถูกย้ายไป Engineering Tech นะครับ อันนี้เราไล่ไปทีละยุคนะ ยุคโบราณก่อนนะ Bisra เนี่ยไม่ของผมไม่มีนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ Wonder of the World นะ Engineering คือมันน่าจะเป็น Wonder ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็โดนย้ายมาอยู่ยุคหลังๆแทนนะ เออ แล้วก็ Colossus Colossus เนี่ยถูกย้ายไปอยู่ Currency นะครับ ไม่รู้ก่อนหน้านี้มันอยู่ไหนนะ อืม แล้วก็ปรับ cost การสร้างให้ถูกลงนะครับผม นะ แล้วก็มี The Charukin Add บวกหนึ่ง Science on Fortification in Settlement เฮ้ย อันนี้ อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้รู้สึกจะเป็นป้อมปะ The Charukin ไม่รู้อยู่ไหน อันนี้เปล่าวะ น่าจะ The Charukin The Charukin มันอยู่ไหนวะ The Charukin แต่ว่ามันเป็นเมื่อกี้มันเหมือนการป้องกันเมืองนะ เกี่ยวกับการป้องกันเมือง อาจจะอยู่เป็น อาจจะอยู่ใน culture เดี๋ยวดูสิ เดอจารุกิน อันนี้อยู่ใน discipline นะครับ โอเค บวกหนึ่ง science in fortification discipline ก็คือได้ค่าวิทย์นะครับ ต่อแบบพวกกำแพงเมืองด้วยนะ แล้วก็ combat strength เนี่ยมันมากขึ้นนะครับทำให้เมืองเนี้ยถึกขึ้นนะ เออ ก็คือเป็น wonder ที่เน้นป้องกันเมืองนะครับ แล้วก็อันไหนๆมาตรงนี้แล้วก็พูดเลยนะ Gate of All Nation เนี่ย War Support มันโดนลดไปครับ จากเมื่อก่อนเนี่ย ได้บวกสองตอนนี้แต่บวกหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเพิ่มค่า Happiness มาเพิ่มนะ <laughs> เป็นชดเชยนะบวกสอง Happiness มาให้นะครับ แต่ว่าจริงๆอันนี้เป็น Wonder ที่โดน nerf นะครับ แล้วก็มีเพชรเดี๋ยวนะไล่ดูอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวตกหล่นนะ อ่า Great Stele เนี่ยอันเนี้ยแม่งดีมากดีเพิ่มนะครับ Great Stele เนี่ย ก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ Great Stele เนี่ยมันจะบวกเงินนี่อยู่นี่ครับ บวกเงินสองร้อยโกนะครับ เมื่อเราสร้าง wonder อืมแต่ว่ามันจะบวกเฉพาะ wonder ที่ถูกสร้างในเมืองที่มีไอ้ Great Stele เท่านั้น แต่ว่าต่อไปเนี่ยมันจะบวกทั้งอาณาจักรนะครับ ไม่ว่าคุณจะสร้าง wonder อยู่ตรงไหนของอาณาจักรคุณน่ะก็ได้หมดไม่ต้องเป็นเมืองเดียวกันก็ได้นะทำให้ Great Stele เนี่ยเป็น wonder ที่เทพขึ้นมาเลยนะครับผม นี่ก็คือเปลี่ยนวิธีเล่นของเราเลยนะ ก็อาจจะเป็นไฟบังคับเลยนะครับ ว่าเออต้องมาเอา Great Stele ก่อนนะแม่งดีแบบดีเลยนะฮะเออนะทีนี้มาดูฮารามองขโมย <laughs> อันนี้คือทำให้วางที่ไหนก็ได้อ่ะโอเค อันนี้โมสเลมแอดอันเนี้ยเป็น wonder ที่ทำให้ม้าตายเกิดนะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ไกลมากนะผมจำได้ว่าเริ่มยุคมาไม่นานก็สร้างได้แล้วนะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันถูกย้ายมาท้ายท้ายยุคเลยนะครับเออ Iron Working เป็น tech ท้ายๆแล้วนะ ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือทำให้ unit ม้าของเราเนี่ยมีสองชีวิตนั่นเองนะครับ เออเกิดตายปุ๊บจะเกิดมามีเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วก็เพิ่มเพิ่ม base yield มาให้มั้ง เออ เพิ่มสาม production มาให้นะ แล้วก็ทำให้สร้างแพงขึ้นนะเป็นการ nerf นั่นเองนะครับ สร้างยากขึ้นนะ จาก สองร้อยเจ็ดสิบห้า production เป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สร้างช้าลงนั่นเองนะ Mundo Perdido นะครับ นี้ Change Effect to Mundo มันอยู่ไหนวะ Law Civic Mastery อ่ะดูดิดูดิ Law Civic Mastery อยู่ไหนเอ่ย Law and Civic ไหนวะ Code of Law อ๋อนี่นี่นี่บวกหนึ่ง Science on Improvement and บวกหนึ่ง Happiness on District on Tropical Terrain in this settlement อืม ไม่แน่ใจว่าต่างจากของเดิมขนาดไหนนะ อืม แต่ว่าก็คือโดน buff หรือเปล่าวะ Oracle เนี่ยโดน buff มาก ๆ เลย อุ๊ย อันนี้ โอ้โห Added one wild card attribute point อันนี้แม่งแจ่มมาก Oracle เนี่ยก็คือ อยู่ไหนนะ อันนี้ป่ะ เออ Oracle เนี่ย โอ้โห ได้ wild card attribute point นี่คือแจ่มมากนะครับทำให้เราสามารถอัพ attribute สายไหนก็ได้นะ แล้วก็ค่า culture ก็ได้ภาคเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ จากเมื่อก่อนได้ สิบ เองนะครับ เวลาทำ narrative event สำเร็จนะครับ โอ้โห เปตราเนี่ย อืม โอเค อันนี้ก็ buff นิดนึงมั้ง พวกนี้จำไม่ค่อยได้อะอันนี้ buff แหละ อันนี้ จานจิสตูบ้าโดน nerf นะครับ สร้างช้าลง อืม ย้ายที่ หลายอย่างโดนย้ายที่นะ เว้ยอย่างนี้ก็โดนย้ายที่ อ่า exploration age อันนี้เราอยู่ในยุค antiquity ดูไม่ได้นะ ก็ไม่มีอะไรมาก อืม อ่ะ เอาเป็นว่าพวกเนี้ย ถ้ามาพูดกันตรงเนี้ย เดี๋ยวมันมันคงไม่ get นะ เดี๋ยวจะต้องแบบว่าไว้วันหลังเล่นให้ดูนะครับ แต่ก็ให้เพื่อนๆรู้กันไว้นะว่าก่อนเล่นนะครับ มาดูก่อนว่า Wonder ในยุคนั้นๆน่ะมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะ เพราะว่า Wonder บางอันเนี่ยมันก็เทพขึ้นมามากๆเลยนะ อย่าง Great Stele เนี่ยแม่งเทพแบบเทพจัดเลยนะครับ แล้วก็อย่าง Oracle เนี่ยก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ Gate of Nation โดน nerf เงี้ยนะ เออ จะได้ไม่ต้องแบบไปรีบเร่งสร้างมันนะครับ แล้วก็ใครจะหวังพึ่ง Mausoleum of Halicarnassus อะไรเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะ ต้นยุคเนี่ยก็ต้องไปสร้างกันท้ายยุคแทนอะไรอย่างนี้นะครับ เออ หลายอย่างก็โดนปรับนะครับ อ่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ จริงๆ patch นี้เนี่ยก็อย่างที่มันมีวิดีโอบอกมาก่อนหน้านี้เนาะ dev เขาก็ทำวิดีโอมาบอกว่า อันนี้มันจะเป็น small update นะ เออ ก็ก็ small จริงแหละ แต่ก็การปรับ Wonder Balance เนี่ยก็ทำเปลี่ยนเกมไปเยอะเหมือนกันนะครับ อืม แล้วก็นั่นแหละนะ ก็ สิบเจ็ด ก็ยังพัฒนาต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าคะแนนรีวิวของเกมจะไม่ได้ดีงามอะไรมากมาย แต่ว่าคนที่ชอบก็ชอบครับ อย่างผมก็ยังถือว่าชอบอยู่นะครับ นะ เล่นไปจะสามร้อยชั่วโมงแล้ว โอเค กับ สิบเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันกับ สิบเจ็ด เร็วๆนี้นะครับ อ่ะแค่นี้แหละคลิปนี้นะ ไม่มีอะไรมากเพราะว่า Update มันก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ